สรรเสริญพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ทรงเป็นความรู้และเป็นสติปัญญา ผู้ทรงเป็นถ้อยคำพระองค์เจ้าข้าพระวจนะมาจากพระองค์พระองค์เจ้าข้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาจะเรียนรู้และเข้าใจถ้อยคำของพระองค์ขอสติปัญญา และขอการทรงนำแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้าที่จะเป็นครูผู้สอนเหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเข้าใจในถ้อยคำล้ำเลิศและถ้อยคำแห่งสติปัญญาที่พระเจ้าทรงโปรดประทานเหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะเพื่อที่จะมีชีวิตที่จะจำเริญขึ้นและถวายเกียรติแด่พระองค์เรียนรู้เคล็ดลับต่างๆตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดนำและพึ่งพาพระองค์ในช่วงเวลานี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะพี่น้องค่ะในวันนี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่2เนาะในการศึกษาในพระธรรมสุภาษิตนะคะวันนี้เราจะมาขึ้นในบทที่2และก็บทที่3ด้วยกันนะคะซึ่งในบทที่2นี้ก็ยังคงอู้ถึงสติปัญญาอยู่นะคะก็เหมือนกับในอาทิตย์แรกนะคะที่เราได้ศึกษาไปในบทที่1นะคะซึ่งในบทที่2นี้ก็จะอู้ยกย่องปัญญาอู้ประโยชน์รางวัลและก็ท่าทีของการแสวงหาปัญญาเรามาดูตัวกันนะคะในบทที่2ในข้อที่1ถึงข้อที่4นะคะบอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยถ้าเจ้ารับคำของเฮาสะสมคำบัญชาของเฮาไว้กับเจ้าทำหูของเจ้าให้ผึ่งเพื่อฮับปัญญาเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ ฮ้องหาความรอบรู้เปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจแสวงหาปัญญาดุจหาเงินเสาะหาปัญญาอย่างกับหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ในตอนนี้อู้ถึงท่าทีของการแสวงหาปัญญาเนาะเป็นท่าทีที่แสวงหาปัญญาอย่างหิวกระหาย อย่างปรารถนาอยากจะได้ปัญญานะปรารถนาอยากจะพบปัญญาเหมือนกับปรารถนาอยากจะพบความสำเร็จ ปรารถนาอยากจะได้ปัญญาเหมือนกับปรารถนาอยากจะได้ขุมทรัพย์ เพื่อเราขวนขวายหาปัญญาด้วยการทุ่มเท นะเหมือนเราทุ่มเทแรงใจแรงกายของเราแสวงหาทรัพย์อยากได้เราแสวงหาปัญญาอย่างนั้นนะอย่างจริงจัง นะอย่างทุ่มเทเพื่อที่จะได้ครอบครองปัญญาและเมื่อเรามีท่าทีอย่างนี้ในการแสวงหาปัญญาแล้วเนี่ยผลที่ตามมาก็คือในข้อที่5ถึงข้อที่9นะคะนั่นแหละเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้า และพบความรู้ของพระเจ้าเพราะพระเจ้าประทานปัญญาความรู้ความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์พระองค์สะสมสติปัญญาไว้ให้คนเที่ยงธรรมพระองค์ทรงเป็นโล่ให้แก่ผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ทรงรักษาระวังวิถีของความยุติธรรมและสงวนทางของธรรมิกชนไว้แล้วเจ้าจะเข้าใจความชอบธรรมความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมก็คือวิถีที่ดีทุกสาย ผู้ตี้แสวงหาปัญญาด้วยความทุ่มเท ด้วยความหิวกระหาย เขาจะเฮียนฮู้เถิงสามสิ่งนี้ ก็คือความชอบธรรม ความยุติธรรม และความหยังคะ ความเที่ยงธรรม ซึ่งสามอย่างนี้เฮาก็ได้ศึกษาไปในอาทิตย์ที่แล้ว มันก็ค่ะ เป๋นนึ่งในจุดประสงค์ของก๋านเขียนพระธรรมสุภาษิตนะ จุดประสงค์ของพระธรรมสุภาษิตก็คืออยากจะหื้อคนเข้าใจ๋อยู่สามอย่างนี้นะ ซึ่งเฮาก็ได้หื้อความหมายไปแล้วในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่าความชอบธรรมก็คือก๋านประพฤติของเฮาต่อพระเจ้านะ โดยก๋านดำเนินชีวิตตี้บริสุทธิ์ ส่วนความยุติธรรมเป๋นก๋านประพฤติของเฮาต่อผู้อื่นนะ ตะกี้เป๋นก๋านประพฤติของเฮาต่อพระเจ้า มันก็ค่ะความชอบธรรม แต่ความยุติธรรมคือก๋านประพฤติของเฮาต่อผู้อื่น ด้วยก๋านประพฤติตี้เสมอภาค ประพฤติตี้บ่ลำเอียง บ่เข้าข้างฝ่ายนึ่งฝ่ายใด เป๋นก๋านประพฤติตี้เท่าเทียม นี่คือความยุติธรรม ส่วนความเที่ยงธรรมก็คือเป๋นก๋านประพฤติต่อตั๋วเองนะ ตี้ถูกต้องต๋ามหลักจริยธรรมของพระเจ้า ดังนั้นคนตี้แสวงหาปัญญาจะได้ฮับสามอย่างนี้ ก็คือก๋านประพฤติต่อพระเจ้า ก๋านประพฤติของเฮาต่อผู้อื่น และก๋านประพฤติของเฮาต่อตั๋วเฮาเองนะคะ จะเฮียนฮู้เถิงสามสิ่งนี้ และในข้อตี้ 10 เถิงข้อตี้ 15 นะคะ ก็อู้เถิงประโยชน์เนาะของก๋านแสวงหาปัญญา ก็คือ ปัญญาตี้เฮาแสวงหานั้นจะเป๋นเครื่องมือตี้จะปกป้องเฮาจากคนชั่วร้าย จากลิ้นตี้ตลบตะแลง ในข้อตี้ 10 บอกว่า เพราะปัญญาจะเข้ามาในใจของเจ้า และความรู้จะเป็นที่ร่มรื่นแก่จิตวิญญาณของเจ้า ความเฉลียวฉลาดจะคอยเฝ้าเจ้า และความเข้าใจจะระแวดระวังเจ้าไว้ จะช่วยให้เจ้าพ้นจากทางแห่งคนชั่วร้าย จากคนที่พูดตลบตะแลง ปัญญาจะเป๋นเครื่องมือตี้จะช่วยปกป้องเฮาจากคนชั่ว จากเส้นทางของคนชั่ว และจากลิ้นตี้พูดตลบตะแลง ก๋านพูดตลบตะแลงก็คือก๋านพูดเท็จเนาะ กำหลอกลวง ก๋านบิดเบือนต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้โลกเฮาเต็มไปด้วยข้อมูลตี้มันบิดเบือนนะ หาความจริงยากมากนะคะ ในโลกปัจจุบันนี้เต็มไปด้วยมิตรนะ มิตรตี้แอมอู้นี้บ่ใจ้มิตรสหาย บ่ใจ้มิตรภาพนะ แต่เป๋นมิตรแหมอย่างนึ่ง มิจฉาชีพนะคะ บ่าเดี่ยวนี้เต็มไปด้วยมิจฉาชีพหลายรูปแบบนั่นเหรอคะ มีกลยุทธ์ซับซ้อนมากมาย วิธีตี้จะหลอกลวงเยอะมาก และก็เก่งขึ้นมาก พัฒนาขึ้นมาก แยบยลมากขึ้นทุกวันทุกวัน ทั้งในโลกออนไลน์ ในโทรศัพท์มือถือ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือแม้แต่จะเป๋นมิจฉาชีพในชีวิตประจำวัน มิจฉาชีพเหล่านี้ใจ๊กลยุทธ์ตี้ชาญฉลาด และก็มันจะใช้จุดอ่อนอย่างนึ่ง ตี้จะชักจูงหื้อคนตกหลุมพรางได้ง่ายๆ ด้วยก๋านจี้จุดอ่อนของมนุษย์ จุดอ่อนของมนุษย์อย่างนึ่งตี้จะนำพาหื้อคนหลงไปกับคำพูดตลบตะแลงของพวกมิจฉาชีพนั้นก็คือความโลภในทรัพย์สินเงินทอง ความโลภเป๋นจุดอ่อนอย่างนึ่งตี้จะนำเฮาหลงไปกับคำพูดตี้หลอกลวงของเขา แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าได้บอกถึงประโยชน์ของผู้ที่แสวงหาปัญญา บอกว่าคนที่แสวงหาปัญญา ปัญญานั้นจะเป๋นเครื่องมือตี้จะป้องกันชีวิตของเขาหื้อพ้นจากคำพูดหลอกลวง คำพูดตลบตะแลง คำพูดของพวกมิจฉาชีพ เพราะว่าในพระธรรมสุภาษิตซึ่งเป๋นถ้อยคำแห่งปัญญานี้ได้สอนเฮาไว้มากมายเกี่ยวกับผลเสียของความโลภนะคะ อู้ถึงความโลภ ดังนั้นคนตี้อ่านพระธรรมสุภาษิตก็จะได้ปัญญาในข้อนี้ก็คือฮู้ผลเสียของความโลภนะคะ ในต๋อนนึ่งในพระธรรมสุภาษิตได้บอกว่าคนตี้โลภแสวงหาทรัพย์ บ่เพียงแต่นำชีวิตของตั๋วเองหื้อพินาศ ยังฆ่าชีวิตของครอบครัวของตั๋วเองตวยนะ คนตี้โลภในกำไร คนตี้โลภในเงินมาก บ่เพียงแต่ทำลายชีวิตของตั๋วเอง ยังทำหื้อครอบครัวลำบากนะ บางคนก็ทำหื้อครอบครัวติดหนี้สินนะ บ่เพียงเท่านั้น ยังไปยืมเงินป้อ ยืมเงินแม่ มีต้งมีนาก็ต้องขายมันก็ค่ะ มาใช้หนี้ นั้นความโลภบ่เพียงแต่สร้างความลำบากหื้อแต่ตั๋วเองเท่านั้น แต่ยังนำความลำบากไปสู่ครอบครัวตวย ในสุภาษิตบทตี้ 15 นะคะ อันนี้ และในสุภาษิตบทตี้ 28 ก็บอกว่าคนโลภนะ เร่งรีบไปหาทรัพย์โดยตี้เขาบ่ได้ฮู้เลยว่าความขาดแคลนก่ำลังมาถึงเขา คนโลภจะวิ่งหาเงินก้อนโตตี้เป๋นเงินอนาคต และก็ลงเงินตี้เขามีในปัจจุบันไปเรื่อยๆ กับก๋านวิ่งหาเงินในอนาคต เขาจะ กลยุทธ์นึ่งของมิจฉาชีพตี้จะหลอกลวงก็คือก๋านใจ๊ความโลภของคนมาหลอกลวงคนนะ บอกว่าลงเงินเต้าอี้จะได้เงิน 10 เท่า ลงเงิน 50,000 จะได้เงิน 5 ล้านนะ ลงเงินไปเรื่อยๆ เฮาก็ลงเงินไปเรื่อยๆ เพื่อตี้จะได้ทรัพย์นั้นตี้เขาหลอกลวง เฮาวิ่งหาทรัพย์ โดยคิดว่าเฮาจะได้ทรัพย์นั้น จะได้ทรัพย์นั้น แต่แท้จริงแล้วนะคะ เขาบ่ฮู้ตั๋วว่าเขาก่ำลังสูญเสีย ก่ำลังมีความขาดแคลนมาถึงเขา เมื่อเขาลงเงินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ สุดท้ายหมดตั๋วนะ ก็จะอยากจะถอนเงินนั้นคืน ก็ต้องลงเพิ่มนั่นก็ค่ะ อยากได้เงินนี้คืนก็ไปยืมคนนั้นมา แหมเต้าอี้จะได้คืน แหมเต้าอั้นจะได้คืน ก็วิ่งต๋ามเรื่อยๆ และความโลภก็จะล่อลวงคนอย่างนี้นะคะ ดังนั้นพระธรรมสุภาษิต จะสอน และก็นำพาหื้อคนตี้แสวงหาปัญญาอ่านพระธรรมสุภาษิตจะได้เข้าใจ๋ว่าความโลภนำไปสู่ความเสียหาย และก็ความทุกข์ และเฮาได้ปัญญา เฮาแสวงหาปัญญา ปัญญาเนี่ยจะปกป้องเฮานะ ปกป้องเฮาบ่หื้อเดินในเส้นทางของคนตี้พูดตลบตะแลง คนตี้หลอกลวง ของลิ้นของมิจฉาชีพ ถ้าเฮาฮับปัญญาของพระเจ้า เฮามีใจ๋ตี้บ่โลภ ต่อหื้อมิจฉาชีพ 10 คนมาล่อลวงเฮาด้วยความโลภ เฮาก็บ่หลงกลแม่นก่อคะ เพราะเฮาฮู้ว่าความโลภสร้างผลเสียหาย สร้างหายนะตี้รุนแรง ทำหื้อเกิดความทุกข์ ดังนั้นนี่แหละปัญญาตั๋วเนี้ยจะปกป้องจากคนชั่วร้าย จากลิ้นตี้หลอกลวง ดังนั้นเมื่อเฮาฮับปัญญาของพระเจ้า เฮาก็จะบ่ถูกล่อลวงด้วยคำพูดตี้ตลบตะแลงนะ นี่ก็คือในบทตี้ 2 นะคะ ส่วนในบทตี้ 3 นะพี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป๋นคำแนะนำในก๋านดำเนินชีวิตตี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยก๋านเจื้อฟังพระเจ้านะคะ พระธรรมสุภาษิตในบทตี้ 3 เนี่ยนะ จริงๆ พระธรรมสุภาษิตเป๋นถ้อยคำแห่งสติปัญญานะคะ และบ่เพียงเท่านั้นก็เป๋นถ้อยคำแห่งก๋านแนะนำ แห่งก๋านชี้นำของพระเจ้าตวย ซึ่งพระธรรมสุภาษิตจะแตกต่างจากหนังสือธรรมบัญญัติ และก็แตกต่างจากหนังสือของผู้เผยพระวจนะนะ เพราะว่าหนังสือของพวกธรรมบัญญัติต่างๆ เนี่ย เมื่อเฮาอ่านแล้วเนี่ย เฮาก็จะเห็นว่าธรรมบัญญัติเนี่ยจะเกี่ยวกับคำสั่งนะ เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆ เงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลย เมื่อเฮาอ่านในหนังสือธรรมบัญญัติก็จะเต็มไปด้วยคำว่าห้าม ห้ามนั่นห้ามนี่ อย่า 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 จะไปเยียะ นั่นก็ค่ะ เป๋นคำสั่งนะ เป๋นกฎ เป๋นเกณฑ์ อันนี้คือหนังสือธรรมบัญญัติ ส่วนหนังสือของพวกผู้เผยพระวจนะนะคะ ก็จะเป๋นคำตี้จะใช้รุนแรงหน่อยนะ จะมีก๋านกล่าวโทษอยู่ในนั้น ถ้าบ่ทำนะ จะได้ฮับโทษอย่างนั้น จะได้ฮับโทษอย่างนี้ เป๋นก๋านกล่าวโทษ แล้วก็เป๋นถ้อยคำตี้เด็ดขาด แต่ว่าในหนังสือสุภาษิตเนี่ย บ่เหมือนทั้งสองเล่มนี้นะ จะแตกต่างไป หนังสือพระธรรมสุภาษิตบ่เหมือนกับธรรมบัญญัติตี้เป๋นคำสั่ง และก็บ่เหมือนกับหนังสือของผู้เผยพระวจนะตี้เด็ดขาด และก็ใช้คำรุนแรงและกล่าวโทษ เพราะว่าหนังสือพระธรรมสุภาษิตเนี่ยเป๋นคำแนะนำ เป๋นคำแนะนำ บ่ใจ้คำสั่ง และก็ถ้าบ่ทำก็บ่ใจ้ก๋านกล่าวโทษ แต่สุภาษิตเป๋นคำแนะนำ เป๋นคำชี้นำ พระธรรมสุภาษิตจึงหื้อภาพเหมือนกับป้อนั่งอยู่ข้างๆ เฮา แล้วก็โอบบ่าเฮา แล้วก็อู้กับเฮาบอกว่า ลูก ฟังกำของป้อไว้นะ ป้อจะแนะนำทางตี้ดีหื้อกับเจ้า ลูกเก็บกำของป้อไว้เน่อ ป้อจะหื้อเคล็ดลับบางอย่างในก๋านดำเนินชีวิต นี่คือภาพของพระธรรมสุภาษิตนะ เป๋นก๋านแนะนำ เป๋นก๋านชี้นำ บ่ใจ้คำสั่ง และก็บ่ใจ้ก๋านลงโทษถ้าบ่ได้ทำ แต่เป๋นคำแนะนำตี้ดี ตี้ป้อจะหื้อเคล็ดลับ แก่ประชากรของพระองค์นะคะ ซึ่งคำแนะนำของป้อตี้มาเถิงเฮาในบทตี้ 3 นี้ โดยสี่ข้อแรกนี้จะเป๋นก๋านเน้นนะ ของป้อตี้บอกเฮาว่า หื้อเก็บถ้อยคำของป้อไว้อย่างแนบแน่นนะ เก็บไว้ในใจ๋ จารึกไว้ตี้แผ่นดวงใจ๋ บ่ใจ้จดลงแค่ในกระดาษ หรือว่าในคอมพิวเตอร์ หรือว่าในเมมโมรีการ์ดใดๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเลือนหายได้ แต่หื้อจารึกเอาไว้ตี้แผ่นดวงใจ๋ ซึ่งมันจะบ่เลือนหายไปไหน และคำสอนนั้นจะติดต๋ามไปในทุกหนทุกแห่ง แล้วก็จะเป๋นเครื่องมือตี้จะจ้วยเฮาบ่หื้อเกิดก๋านหลงผิดได้ หื้อเก็บถ้อยคำของป้อไว้ในใจ๋เน่อ นะ และหลังจากนั้นพระเจ้าก็เริ่มต้นแนะนำนะคะ ในคำแนะนำของพระองค์ในข้อตี้ 5 ถึงข้อตี้ 8 นะคะ บอกว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ในข้อตี้ 7 อย่าคิดว่าตนฉลาด จงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย การกระทำเช่นนี้จะเป็นที่ชุ่มเนื้อของเจ้าและเป็นที่ชื่นฉ่ำแก่กระดูกของตน พระธรรมสุภาษิตในต๋อนนี้แนะนำหื้อเฮาไว้วางใจ๋ในพระเจ้า ซึ่งจริงๆ แล้วคริสเตียนทุกคนต้องมีความวางใจ๋ในพระเจ้าแหละ แต่ก็จะบ่เต้ากั๋น แม่นก่อคะ บางคนจะมีความวางใจ๋พระเจ้า 30% บางคน 50% บางคนนักหน่อย 70% แต่สำหรับพระธรรมสุภาษิตต๋อนนี้แนะนำบอกหื้อเฮาวางใจ๋พระเจ้าอย่างสุดใจ๋ สุดใจ๋ในที่นี้นี่คือกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่น้องคะ 100% ทั้งหมดตี้มี มอบความวางใจ๋ทั้งหมดตี้เฮามีไว้กับพระเจ้าทั้งหมดนะคะ ถ้าในเรื่องของการจัดก๋านเกี่ยวกับทรัพยากร จัดก๋านรายได้ของเฮา จัดก๋านทรัพย์ของเฮา ก๋านบริหารจัดก๋านทั่วไปเนี่ย จะสอนเฮาอย่างนี้บอกว่า หื้อเฮาเก็บไข่ไว้ในหลายๆ ตี้ เก็บไข่ใส่ตะกร้าไว้หลายๆ ตี้ อย่าเอาไข่ตี้เป๋นตั๋วแทนของทรัพยากรของเฮาเนี่ยมาลงในตะกร้าเดียวกั๋น อย่าเก็บไว้ในตี้เดียวทั้งหมด แต่หื้อกระจาย หื้อเก็บไว้ในหลายๆ ตี้ เผื่อวันนึ่งวันใดเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ตะกร้าไข่ใบนั้นตกลงมา เฮาก็จะบ่สูญเสียไข่ทั้งหมด เพราะเฮาแยกเก็บไข่ไว้ในหลายๆ ตี้ มันเป๋นก๋านกระจายความเสี่ยงเนาะ มันเป๋นก๋านลดความเสี่ยงตี้เกิดขึ้น โดยบอกว่าบ่ต้องทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดของเฮา หรือว่าความพยายามทั้งหมดของเฮาลงไปในตี้เดียว หรือในสิ่งเดียว ป้องกั๋นความเสี่ยงโดยก๋านตี้กระจาย ก๋านเก็บไข่ไว้ในหลายๆ ตี้นะ ตะกร้านึ่งตะกร้าใดตก เฮาก็ยังมีไข่เหลืออยู่ ถ้าเฮาเก็บไข่ไว้ในตี้เดียวก็ทั้งหมดก็หายไปเลย อันนี้เกี่ยวกับก๋านจัดก๋านบริหารเกี่ยวกับทรัพยากร บ่เพียงแต่วิธีก๋านจัดก๋านทรัพยากรของโลกตี้หื้อเฮาไว้อย่างนี้เท่านั้น ในพระธรรมปัญญาจารย์ก็ยังอู้เถิงในเรื่องนี้ พระธรรมปัญญาจารย์สอนหื้อเฮาจัดก๋านทรัพยากรโดยก๋านตี้เฮาแบ่งส่วน แม่นก่อคะ แบ่งส่วนออกเป๋นหลายๆ ส่วน บ่ใจ้เพียงสองหรือสามส่วนเท่านั้น แต่ว่าหื้อแบ่งเป๋นเจ็ดถึงแปดส่วนเลยนะคะ แบ่งส่วนของท่านออกนะ เพื่อตี้จะเป๋นก๋านกระจายความเสี่ยงนะ เก็บส่วนต่างๆ เอาไว้ อันนี้เป๋นก๋านจัดก๋านเกี่ยวกับทรัพยากรนะ เกี่ยวกับก๋านจัดสรรรายได้ เกี่ยวกับก๋านบริหารต่างๆ ตี้เฮามีอยู่ แต่ว่าสำหรับทางจิตวิญญาณแล้วเนี่ย โดยเฉพาะความเชื่อและก็ความไว้วางใจ๋ พระเจ้าแนะนำหื้อเฮาวางใจ๋พระเจ้าทั้งหมดตี้เฮามี เอาความวางใจ๋ของเฮา ไข่ทุกใบตี้มันเป๋นไข่แห่งความวางใจ๋ ไว้ในตะกร้าเดียวเท่านั้นก็คือพระเจ้า มอบไว้หื้อกับพระเจ้าทั้งหมด บ่ต้องกระจายความเสี่ยง เพราะในพระเจ้าบ่มีความเสี่ยง หื้อเอาความวางใจ๋ทั้งหมดตี้มีไว้ในพระเจ้า บ่มีใผตี้จะการันตีเฮาได้อย่างนี้อีกแล้วนะคะ ในโลกนี้บอกว่าก๋านลงทุนทุกก๋านลงทุนมีความเสี่ยงหมดเลยนะคะ แต่พระเจ้าบอกว่าในพระเจ้าบ่มีความเสี่ยง วางไว้หื้อพระเจ้า 100% ได้เลยนะ เพราะว่าพระเจ้าเชื่อถือได้ พระเจ้าบ่เปลี่ยนแปลงนะคะ คำพูดของพระเจ้ามั่นคงเสมอ พระสัญญาของพระเจ้าก็บ่เปลี่ยนแปลง วางใจ๋พระเจ้าได้ 100% และบ่เพียงแต่พระเจ้าแนะนำหื้อเฮาเอาความวางใจ๋ของเฮามอบไว้กับพระเจ้า 100% แล้วเท่านั้น ในข้อต่อไปได้บอกเฮาบอกว่าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง อันนี้หมายความว่าอะไรคะ อันนี้ต้องใช้พิจารณาหื้อดีๆ นะคะ คำนี้ต้องพิจารณาหื้อดีๆ นะ ตี้พระเจ้าบอกว่าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองเนี่ย อันนี้เนี่ยบ่ได้หมายความว่าอย่าใช้ความรู้นะคะ มันคนละเรื่องกันเลยนะคะ อย่าพึ่งพาความรู้ บ่ได้หมายความว่าอย่าใช้ความรู้นะ ซึ่งถ้าเฮาตี๋ความหมายว่า อย่าใช้ความรอบรู้ อย่าใช้ความคิด เดินเดินไปเลย บ่ต้องกึ๊ดอะหยัง บ่ต้องใจ๊ไตร่ตรองอะหยัง เดินอย่างเดียว อันนี้จะขัดกับพระวจนะของพระเจ้าในหลายๆ ต๋อนตี้สอนหื้อเฮาใจ๊สติปัญญา ใจ๊ความฮู้ ต้องไตร่ตรอง ต้องคิด ต้องวางแผน แม่นก่อค่ะ พระวจนะของพระเจ้าสอนเฮา ว่าเฮาใช้ความคิด ใช้สติปัญญานะ และใผตี้ขาดสติปัญญาจงหยังค่ะ จงทูลขอ ถ้าขนาดบ่มีปัญญานะ ยังต้องขอเลย ต้องขอหื้อมีปัญญาเพื่อตี้เฮาจะใจ๊ปัญญา ดังนั้นก๋านดำเนินชีวิตทุกวันต้องใช้ปัญญา ต้องคิดนะ ดำเนินชีวิตด้วยความรอบรู้ ด้วยก๋านใช้ปัญญา แต่นะ มันมีแต่นะคะ เฮาใช้ปัญญาอย่างเต็มที่ คิดอย่างเต็มที่ หื้อละเอียด หื้อรอบคอบ แต่อย่าวางใจ๋ในสมองของเฮา อย่าวางใจ๋ในความรอบรู้ของเฮา อย่าวางใจ๋ในความเก่งของเฮา อย่าวางใจ๋ในไอเดียของเฮา แม้ว่าไอเดียนี้เฮาจะคิดมาอย่างดีที่สุดแล้ว หาช่องโหว่บ่เจอแล้ว หารอยรั่วบ่มีแล้ว มันดี ดีมากจริงๆ แต่ถึงกระนั้น อย่าวางใจ๋ในสมองของเฮาเอง อย่าวางใจ๋ในปัญญาของเฮาเอง เพราะว่าสมองของเฮาบ่สามารถกระทำหื้อชีวิตของเฮาราบรื่นได้นอกจากพระเจ้า เพราะว่ามันมีตั๋วแปรมากมาย แม้เฮาจะวางแผนอย่างดี คิดเผื่อไปละ กรณีตี้แย่ที่สุด เฮาก็เอามาคิดแล้วเฮาจะแก้ไขอย่างใด เฮาคิดทบทวนหลายรอบหลายครั้ง แต่พี่น้อง มันมีตั๋วแปรมากมาย มันมีหลายอย่างตี้พร้อมจะแทรกแซงแผนงานของเฮาได้ทุกเมื่อ ดังนั้นพระเจ้าสอนว่าอย่าวางใจ๋ อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของเฮาเอง แต่บ่ได้หมายความว่าอย่าใช้ความรู้ บ่ใจ้ หื้อเฮาใช้ความรู้ของเฮา ใช้ปัญญาของเฮา เพราะว่าพระเจ้าประทานหื้อเนาะ สติปัญญา พระเจ้าหื้อสมอง เฮาก็ต้องคิด เฮาก็ต้องใช้ แต่ว่าอย่าพึ่งพาสมอง อย่าวางใจ๋ในความคิดในสมองของเฮา จ๋นบ่ได้วางใจ๋ในพระเจ้านะ และในข้อต่อมาในข้อตี้ 7 บอกว่า ในข้อตี้ 6 จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ก๋านยอมฮับฮู้พระเจ้าในทุกทางนี้ หมายความว่ายอมฮับก๋านแทรกแซงของพระเจ้า ยอมฮับเปิดใจ๋หื้อพระเจ้าได้แทรกแซงแผนงานของเฮา จะมีคนอยู่ลักษณะนึ่งนะคะ เป๋นไทป์นึ่งของคนตี้ชอบวางแผน ชอบคิด ชอบกรอบนะคะ คนเหล่านี้มักจะวางแผนหื้อตั๋วเอง และก็อยากจะเดินไปต๋ามแผนนั้น ต๋ามสเต็ปตี้วางไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ถ้าเดินไปต๋ามสเต็ปนี้ก็จะมีความสุขมากเลยว่า โอ้ เฮาผ่านไปหนึ่งขั้นบันได สองขั้นบันไดนะ เดินต๋ามแผน แต่ว่าคนเหล่านี้นะ จะฮู้สึกหงุดหงิด ฮู้สึกบ่มั่นใจ๋ ฮู้สึกเกิดความกั๋วเมื่อทุกอย่างมันผิดแผนไป พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า ยอมฮับฮู้พระเจ้าในทุกทางของเจ้า บางทีพระเจ้าจะแทรกแซงแผนงานนั้น แม้เฮาคิดมาดีแล้ว เฮาวางแผนนั้นก็ดีแล้ว แต่บางทีพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลง พระเจ้าจะนำไปสู่แหมเส้นทางนึ่ง แหมประตู๋นึ่ง แหมเป้าหมายนึ่ง ยอมฮับฮู้พระเจ้าในทุกทาง แล้ววิถีของเจ้าจะราบรื่น บางคนฟิกกับแผนตั๋วเก่ามากเกินไปนะ จะเอาแผนเนี้ย จะต้องเป๋นไปอย่างนี้ จะต้องเดินไปอย่างนี้ บ่เอานะ เส้นทางนั้น โอ้ ถ้ามันผิดพลาดไปจากแผนก็จะเกิดความเครียด เกิดความกลัวนะ บ่มีความมั่นใจ๋ แต่พระเจ้าบอกว่ายอมฮับฮู้พระเจ้าในทุกทาง วางแผนก็ดีแล้ว แต่ถ้าพระเจ้านำไปแหมเส้นทางนึ่ง ยอมฮับฮู้พระเจ้าด้วยความวางใจ๋ เปิดใจ๋หื้อพระเจ้านำ และวิถีของเจ้าจะราบรื่น ในข้อตี้ 7 นะคะ บอกว่า อย่าคิดว่าตนฉลาด จงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย พี่น้องคะ อันตรายอย่างนึ่งตี้จะเกิดขึ้นจากคนตี้ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือความเย่อหยิ่งนะพี่น้องคะ ความเย่อหยิ่งเป๋นอันตรายอย่างนึ่งของคนตี้มีชีวิตตี้ประสบความสำเร็จ เพราะเขาคิดว่าตั๋วเก่าเก่งนะ ความสำเร็จนี้มาจากก๋ำลังสติปัญญาและเรี่ยวแรงของเขาเอง แล้วความเย่อหยิ่งนี้เป๋นสิ่งตี้ต้องระวังอย่างมากนะคะ เพราะความเย่อหยิ่งเนี่ยเกิดจากก๋านคิดว่าตั๋วเองฉลาดนี่แหละ ความเย่อหยิ่งเกิดขึ้นมาจากก๋านคิดว่าตั๋วเองฉลาด เมื่อเฮาคิดว่าเฮาฉลาด เฮาแน่ เฮาเก่งนะ สมองเฮาเลิศ เฮาก็บ่ต้องพึ่งพาใผแม้แต่พระเจ้าแล้ว ความหยิ่งเป๋นสิ่งตี้น่ากลัวมาก มันนำก๋านล้มลงมาสู่เขา ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัตินะคะ พระเจ้าได้ตรัสผ่านประชากรของพระองค์โดยใจ๊ปากของโมเสสนะคะ เตือนนะ ประชากรของพระเจ้าก่อนตี้เขาจะเข้าแผ่นดินคานาอัน พระเจ้าบอกกับเขาในข้อตี้ 17 นะ ในบทตี้ 8 บอกว่า จงระวังหื้อดี เกรงว่าท่านจะนึกในใจ๋ว่ากำลังเรี่ยวแรงของข้าเนี่ยนำทรัพย์มีค่ามาหื้อข้า เกรงว่าเมื่อเจ้าได้รับประทานอาหารอย่างอิ่มหนำ ได้สร้างบ้านเรือนดีๆ ได้อาศัยอยู่ในนั้น เมื่อเจ้ามีฝูงวัว ฝูงแพะ ฝูงแกะทวีมากขึ้น มีเงินมีทองมากขึ้น และบรรดาสิ่งที่ท่านมีอยู่ทุกอย่างก็ทวีขึ้น แล้วใจ๋ของท่านทั้งหลายจะผยองขึ้นและก็ลืมพระเจ้า แต่พระเจ้าตรัสว่า จงระวังหื้อดี จงจ๋ำพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าพระองค์นี่แหละเป็นผู้ที่หื้อกำลังแก่ท่าน เพื่อที่ท่านจะได้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ พระเจ้าได้เตือนประชากรของพระเจ้าว่าอย่ามีใจ๋ตี้หยิ่ง อย่ามีใจ๋ตี้ลำพอง อย่านึกว่าตั๋วเองฉลาด อย่านึกว่าทุกสิ่งตี้ได้มาเนี้ยมาจากก๋ำลังความสามารถของตั๋วเอง จงยำเกรงพระเจ้า คนตี้เย่อหยิ่งพระเจ้าจะต่อสู้เขานะคะ คนตี้เย่อหยิ่งจะล้มลง เพราะว่าพระเจ้าจะต่อสู้คนตี้มีใจ๋เย่อหยิ่ง ดังนั้นคือยำเกรงพระเจ้า อย่าพึ่งพาความฉลาดของตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองฉลาด แต่หื้อวางใจ๋พระเจ้าในทุกทางในชีวิตของท่าน แล้ววิถีของเฮาจะราบรื่นเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตี้ได้สอนเฮานะคะ ในพระธรรมสุภาษิตในบทที่ 2 บทที่ 3 นี้นะคะ ตี้จะหนุนใจ๋หื้อเฮามีความวางใจ๋พระเจ้าอย่างเต็มที่อย่าง 100% แต่บ่ได้ขาดสติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะ ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบนะ ด้วยการใช้สติปัญญาตี้พระเจ้าหื้อ แต่อย่าวางใจ๋นะ ว่าปัญญาเนี้ยมาจากเฮาเองนะ หรือว่าทรัพย์สมบัติตี้เฮามีมาจากก๋ำลังของเฮา แต่หื้อวางใจ๋ในพระเจ้าและยอมฮับฮู้ก๋านทรงนำของพระเจ้าและยำเกรงพระเจ้าเสมอนะคะ วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ พบกันในอาทิตย์หน้าเนาะ ในพระธรรมสุภาษิตต่อไป วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ